ทุกคนครับ อันเนี้ย คือ
สวัสดีเพื่อนๆครับ
สวัสดีเพื่อนๆครับ
วันนี้น้องอาชิจะมารีวิวรถไฟโทมัสนะคะ
อันนี้ ต้องรอก่อนนะ ถ้าอยากยินเสียงรถไฟโทมัสอ่ะต้องรอก่อนนะ แต่อันนี้คือเติมรถไฟโทมัส
คืออะไรครับลูก
เติมน้ำมันไงครับ
เติมน้ำมันเหรอ
ใช่แล้วอะตอมถ้าเติมตรงเนี้ยมันจะวิ่งเร็ว ถ้าเติมตรงนี้ขามันจะ สะบัดเร็ว ถ้าเติมข้างหลังตรงนี้มันจะเกาะแข็งแรง ขึ้น แล้วก็ถ้ามันเติมตรงเนี้ย จะต่อยแรงขึ้น
เหรอ
ถ้าเติมตรงเนี้ยมันจะต่อยแรงขึ้น
อ๋อ อันนั้นมันคืออะไรอ่ะลูก
แล้วตรงนี้มันคือตรงเนี้ยมันจะ
ไหนไหนอ่ะให้เพื่อนๆดูด้วยดิ
ทำให้ไม่เจ็บ นี่ตรงนี้
ไหนตรงไหนลูก
ตรงที่มีรูรูหมดออกมา
หรอ อันนั้นคือตรงเติมน้ำมันมันเหรอ ไหนถังน้ำมันอยู่ไหน
ใช่ นี่ไง
นั่นเหรอ ถังน้ำมันอ่ะ
ฉลามฉลามงับคุณ แต่ ถ้าอยากเห็นฉลามแบบมีลิ้นสีแดงต้อง ดูใหม่นะ เพราะว่า ไอ้ที่ทำพังอ่ะ เอามาเมื่อไหร่ทำพังเมื่อนั้น
เหรอ
ใช่
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยลูกเนี่ย
ฮะ
อันนี้เนี่ย
มังกรไงครับ
มังกรเหรอ
ใช่
เฮ้ยเรามาเล่นมังกรกันดีกว่า
มาเปิดตัวมา
ว้าว เราเอามังกรมาต่อสู้กันกับอะตอมดีกว่า ใครจะเอาอยู่ฝ่ายไหน
ไอชิวฝ่ายอะตอมละกัน
อย่างนั้นแม่อยู่ฝ่ายมังกรนะ
ก็ได้ มังกรพ่นไฟมาแล้ว
มังกรพ่นไฟ ฉันมีปีก ฉันสามารถบินได้ด้วยนะ บินก่อน
หลบได้
เอ้ย มังกรบินได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย มังกรบินได้ด้วยนะ เนี่ยมังกรพ่นไฟได้ด้วย
ฉันเป็นอะตอมเอฟเกต
โอ้ย ไม่ยอม
แก ฉันเป็นอะตอมเอฟเกต
ว้ายฉันวิ่งไปแล้วเฮ้ย
ฉันเป็นอะตอมเอฟเกตสามารถ
เอ้ย
ทนไฟได้แล้ว
ฉันจะวิ่งไป
ฉันเป็นอะตอมเอฟเกตสามารถ
จัดการแก อึด
ทนไฟได้แล้วก็จะถ้าโดนไฟมันจะเอฟเกตร่างฉัน
เฮ้ยฉันไม่กลัว ฉันสามารถเป่าไฟได้
มันจะเอฟเกตเป็นยิงปืนห้า มันไฟมันหมด
ฉันสามารถบินได้ด้วยนะ
กระสุนปืนนั้น ก็จะหายไปปิ้ว
ฉันสามารถบินได้ด้วย
ปิ้ว ปิ้วเอาไฟหมด
เออ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะเป่าเธอ เฮ้ย ไปชาร์จพลังให้เขาเฉยเลย
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เออ อุ้ย ฉันไปชาร์จพลังให้เธอเหรอ
ใช่
โอ๊ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องหลบแล้ว
แค่พ่นไฟก็จะ
โอ๊ย ฉันจะหลบ
ชาร์จพลังให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นไงล่ะ
โอ๊ยหลบหลบหลบ ไม่เป็นไร ฉันมีรถไฟโทมัส เฮ้ยเจ้ารถไฟโทมัส
รถไฟโทมัสคือพวกของฉัน แกไม่เป็นอะไรแล
เฮ้ย
้
อย่างนั้นฉันเอาฉลามแล้วกัน
ว
ฉลาม เธอ เฮ้ย เราสองคนมาช่วยกัน เอ้ย ฉลาม
หวานฉันนี่เยอะกว่า แยกล่าง
เฮ้ย ฉลาม เฮ้ย เราสองคนอะมาช่วยจัดการมันนะ ฉลาม
ฉลาม
โอเคไหม
แกไม่มีทางรอดหรอก
เราไปจัดการอะตอม เราต้องจัดการมัน สู้กับมันให้ได้ เฮ้ย มันแปลงร่างแล้ว เฮ้ย มันขยายรถไฟโทมัส หลายสีของเราแล้ว โอ้
ปูนปูน
โห รถไฟโทมัสมีสีอะไรบ้าง อุ้ย สีเหลือง
เขียว
สีเขียวว้าว
สีแดง
สีแดง
สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าเป็นพระเอกสีฟ้า
ว้าว สีฟ้าตัวใหญ่ด้วย
สีฟ้าเป็นพระเอก
ว้าว สีฟ้า โอ้โห รถไฟโทมัสมีเยอะแยะมากมายเลย
ฉันแยกร่างออกไงล่ะ
โอ้
เมื่อกี้ฉันลากกันไง
โห สุดยอดไปเลย
แกแค่นี้เองเหรอฉันมีโล่กัปตันอเมริกาปิ้ง
โอ้ย อุ้ย มีโล่กัปตันด้วย ไหน เฮ้ย
เอ้ย
เราอยากได้โล่กัปตันเขา
ไอ้ลูกพี่
เราต้องทำยังไงวะ
ไอ้ลูกพี่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย โล่กัปตัน
พาไปเติมน้ำมันก่อนละกันปูนปูน
โอ้ย เขามีที่เติมน้ำมันด้วย เราต้องหาตัวช่วยแล้วแหละ เฮ้ย เราต้องหาตัวช่วยแล้ว
เติมน้ำมันเสร็จแล้ว
มังกร เรา ฉลาม
Let's go friend
เรามี กบหลา
หาม
ม
เรียน
กบหลามเลียน ไปจัดการมาเลยนะ กบหลามเลียน
กับหลามเรียนแต่มีแค่กบ
กบหลามเลียน ไปจัดการมาเลย เราเปิดถุง
แต่ฉันมีแค่กบนะ
เลยเปิดถุงเอาพลัง อุ้ย ถุงเรามีถุงด้วย
เอ้ย
วู้
ถุงมันจะทำให้
เราดู ดพลังมัน เราเอาของมันขึ้น เฮ้ย เอากัปตันอเมริกาของมัน ไป เอาเลย กบหลามขโมยกัปตันอเมริกา
น้ำมันค่ะ
อุ้ย เฮ้ย ได้ เฮ้ย เรามีพลังกัปตันอเมริกาแล้ว ฮ่าฮ่า เอาของมันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปจัดการมัน
แกก็ยังเติมน้ำข้ามีที่เติมน้ำมันของข้าอยู่อันนั้นคือจุดอ่อนของข้า
จุดอ่อนของเจ้าคืออะไร
น้ำมัน
น้ำมันจะหมดเหรอ
ใช
อย่างนั้น
่
เราจะไปเอาน้ำมันเจ้า ฉลาม เนี่ย
เติม
เจ้าจงไปเอาน้ำมันของเขา ไปขโมยน้ำมันของอะตอม
เติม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 เต
กับรถไฟโทมัสมาให้ได้นะฉลาม
ิ ม
ได้ครับได้ครับนายท่านได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดการ เอาน้ำมันของมันมา พอเราได้น้ำมันของมันมา
เก็บในนี้
พอเราได้น้ำมันของมันมาเสร็จใช่ไหม มันก็จะไม่มีน้ำมันเติมรถ ฮ่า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 สนุกกันเลยทีเนี้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย แล้วน้ำมันมันอยู่ไหนครับท่าน เฮ้ย เราหาน้ำมันเขาไม่เจอครับท่าน เฮ้ย เราต้องทำยังไง
ขับดีกว่า ขับดีกว่า
เฮ้ย มันต้องแอบซ่อนอยู่ตรงนี้แน่นอน อยู่ไอ้ รถไฟโทมัสเขียวหรือเปล่า
แปว
ต้องมีอยู่ตรงนี้ เราต้องมาหากัน มีหรือเปล่า เฮ้ย มัน เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย รถไฟเขียวไม่มี เฮ้ย ไม่เป็นไร ตามหารถไฟสีเหลือง รถไฟสีเหลืองจะมีหรือเปล่าเนาะ
ก็ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว ไม่เป็นไร เฮ้ย มันต้องอยู่ในรถไฟแดง รถไฟแดง
ไม่มี
รถไฟแดงมาแล้วจ้า ปูนปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉัก ปูนปูนปูน
ไอ้แกจับลูกน้องฉันเป็นตัวประกัน
เฮ้ย เฮ้ย รถไฟแดง รถไฟแดงไม่มีอีกแล้วนะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เรายังเหลือรถไฟฟ้า สีฟ้าเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย ไหนมาสำรวจดูดิ ไม่มีอีกแล้ว เราจะไปเอาน้ำมันจากเขาได้ยังไงเนี่ย รู้ละ รู้ละ ต้องที่ไหน รู้แล้ว จากอะตอม ไหนเพื่อนๆมาดูอะตอมดิ ตูดอะตอมไม่มี ข้างหน้าอะตอม ไม่มีหุ่นยนต์อะตอมไม่มี มีที่เดียวเหลืออยู่อันนึง รถไฟหัวรถไฟโทมัสใหญ่ มันต้องมีแน่นอน แต่เราจะไปเอายังไงเนี่ย กบหลามช่วยฉันคิดดิ ว่าเราจะไปจัดการยังไง ได้ไหมกบหลาม
ปูชิ
ได้สิครับนายท่าน เราต้องเอา ที่กำบังไม่ให้มันเห็นเรา เราแอบไปขโมยของมันได้นะ เราต้องเอาที่กำบังเนี่ย ที่กำบังคือ
ปูนปูน ไอ้
โล่ อันนี้คือโล่อะไรนะ
โลกกับการบริกา
โล่กัปตันอเมริกาบังกบหลามไว้เฮ้ยเจ้าไม่เห็นข้าหรอก เฮ้ย เจ้าไม่เห็นข้าแน่นอน
แปลงร่าง
เฮ้ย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 
ข้าเห็นอยู่
ฉันลอยไปได้
ข้าได้ยินเสียง
เฮ้ย ไม่เป็นไรหัวหน้าจะไปเองเหรอใช่ใช่
มึงโดนพลังรถไฟ
เฮ้ยต่อสู้ เฮ้ย
รวมร่าง ชุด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  รวมร่าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รวมร่าง พลัง
เราต้องเอาน้ำมันของมันมาให้ได้
รวมร่างพลัง รถไฟโทมัสกับ
นี่เราต้องเอาน้ำมันของเขามาให้ได้ นี่คือคำสั่งของข้า ได้ครับนายท่านได้ครับ แต่ตอนเนี้ยอยู่กับมันติดตามมันตลอดเวลามันเอายากมากเลยครับนายท่าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะได้ของมันเอง
ข้ามีปืนพลังแล้วชาร์จปืน ปืนน้ำมัน
เฮ้ย
เก็บ เอาน้ำมันจากข้างหลัง
เฮ้ยอย่าชนกันมา
ถัง
เฮ้ย
เชื่อไม่ได้ละ
เอาเขาไม่ได้เลยครับนายท่าน แล้วเราจะมีทางชนะเขาไหมเนี่ย
ไม่มีทาง
เพื่อนๆอยากรู้ว่าถ้าเราจะเอาชนะเขาได้หรือไม่ได้ต้องอย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่อาชิด้วยนะ ถ้าพี่อาชิ อยากชนะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กดกระดิ่ง ด้วยนะครับอย่าลืมนะคะเพื่อนๆนะ นะพี่อาชิโอ้ซ่อนน้ำมันไว้อย่างดีเลยครับผม ไม่สามารถเอาได้เลยเดี๋ยวพวกนี้ก็ เฮ้ยไม่เป็นไร เราเอารถไฟโทมัสของเขามาเป็นพวกเราด้วยดีหรือเปล่ารถไฟโทมัสน้อยเนี่ย เอายังไงเจ้าอ่ะ
รถไฟ
จะมาเป็นพวกของเราไหม ฮะ เอาไหมเอาไหม
ก็ได้นะ
ได้ไหม
ก็ได้
โอเคอย่างนั้นเจ้า
แต่มันน่าจะโหดเกินนะเพราะมันรวมร่างกันแล้ว
จง โกหกว่าเป็นพวกของมันนะ แล้วก็ไปสืบความลับให้ข้าว่าถังน้ำมันมันอยู่ตรงไหนกันแน่
กูรู้
เข้าใจไหม
ข้ารู้อยู่
เข้าใจไหม
ข้ารู้อยู่
เข้าใจครับนายท่าน เข้าใจครับ ต่อไปนี้ผมจะเป็นลูกน้อง
สีแดงผมรู้อยู่ครับ
ต่อไปนี้ผมจะเป็นลูกน้อง
สีแดงผมรู้อยู่ครับ
มังกรนะครับ
สีแดงผมรู้อยู่ครับอยู่ข้างหลังรถไฟโทมัสใหญ่
ได้เลยได้เลย เฮ้ย นั่นรถไฟโทมัสทำอะไรของมันวะ
ข้ากำลังรวมร่าง
โห รวมร่างอะไรเหรอ
พิเศษ
รวมร่างวิเศษทำอะไร
จะทำให้มัน แข็งแกร่งขึ้นเยอะ
โอ้ เฮ้ย นั่นมันสายไฟไม่ใช่เหรอ รวมร่างอะไรเนี่ยฮะ
รวมร่าง ไง แกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
รวมร่างกลายเป็น
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
รวมร่างสีฟืบ
โอ้
ฟืบ
โอ้แล้วรวมร่างหรืออะไรเนี่ย ทำไมมัน โอ้โห รวมร่างแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มาดูเขาทำอะไรกันเนี่ยฝั่งเขา
มันจะดูดได้ถ้ามันกดรวมร่างพิเศษเยอะ
โอ้โหรวมร่างวิเศษ โคตรสูง
รวมร่างพิเศษ
รถไฟโทมัสกับพี่อะตอมรวมร่างกันแล้ว
มันจะดูด
โอ
พวก
้
มันจะหันให้มันเป็นแบบนี้แล้วพลังของ ทุกคนมันจะหายไป หาโทมัสหมด
โอ้โห พี่อาชีทำอะไรน่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนๆแอบเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นถังน้ำมัน เฮ้ย ถังน้ำมันเห็นแล้ว เจอแล้ว แต่เราจะหาวิธีเอาคืนยังไงเนี่ย โอ้ย อยากได้ถังน้ำมันจังเลย
เติมให้ก่อนเติม
โอ้ นี่แหละ
<laughs> ข้าเติมแขนของข้าข้าจะต่อยแรง
หนูอยากได้ถังน้ำมันจังเลย แต่ของเรา ไม่ต้องใช้ถังน้ำมันเนาะ ของเราอ่ะ ใช้
มันจะสามารถบังคับให้
ถ่าน ของเราต้องใช้ถ่านถึงจะสามารถไปได้
ยักษ์บิชีบิชีบิชีบิ
เอ้ย
พุ่ม
เออ เออ
แกฆ่าเพื่อนฉันฉันฆ่าแก
เอ้ย ฉันจะต่อสู้กับแกเฮ้ย
แกฆ่าเพื่อนฉันฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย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  ชิว ต่อสู้กันเลย ฉลามฉันก็วิ่งไปจัดการแก เฮ้ย ไปเลยเจ้าฉลาม ไปเลยจัดการ
ทำแบบนี้ ถึงจะไปได้
ว้าว ฉันก็บินได้เหมือนกันนะ
ชิบดีชิบดีชิบดี ตึมตึมตึม
เฮ้ย วันนี้สงสัยเราขโมยของเขาไม่ได้แล้วแหละ
ตุ๊กพี่ครับ ผมซื้อมันยังไม่ได้เลยสักตัวเลยครับ
พรุ่งนี้ EP หน้าเราถึงจะมา ต่อสู้กันอีก เราถึงจะมาเอา ถังน้ำมันของเขา วันนี้เราไปเตรียมการใหม่ละ ไปพักผ่อนใหม่ละ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่นะ
มาชิบดีชิบดีชิบดี
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เพื่อนๆก่อนแล้วอาชิ พี่อาชิ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่ง
ฉลามแกไม่รอดแน่ข้ามีตัวชน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามตอนต่อไปนะ
หาตัวใหม่ที่โหดๆมากกว่านี้นะ
ว่าฉลามกับเจ้ามังกรกับเจ้ากบหลาม จะจัดการขโมยถังน้ำมันได้หรือเปล่า
เนี่ย
วันนี้บ๊ายบายแล้วนะ
กบหลามเปิดพลังพิเศษ มึงอย่านะเว้ย